สวัสดีครับ Pitt นะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ <laughs> จะรับอัปเดตประจำปีนะครับ ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ครบรอบ แปด ปีแล้วนะครับ กับการ take ฮอร์โมนของผม ก็เผลอแป๊บๆ ก็เกือบจะ สิบ ปีแล้วเนาะ ก็เร็วเร็วอยู่เหมือนกันนะ อีกแป๊บเดียวก็ สิบ ปีแล้ว ก็ยังไงอ่าคนอื่นๆหายหายกันไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็แต่ว่าผมก็ยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามีคนฟังอยู่หรือเปล่า แต่ว่าผมว่าการที่มาอัปเดตรายปีมันก็เหมือน recap ของแต่ละปี แล้วก็ดีเหมือนกันเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไร ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันว่าส่วนมาก take มานานๆ มันก็ไม่ค่อยมีเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่แล้วนะ แต่ว่าก็ถือว่ามาเล่านู่นเล่านี่ให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ก็ รอบนี้อาจจะข้างหลังรกหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ บ้าน ห้องผมค่อนข้างจะรกเหมือนกัน โอเค เข้าเรื่องอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ ก็เเรื่องแรกนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ผมก็ปีที่ผ่านมาเพิ่งมีการปรับโดสฮอร์โมนนิดหน่อย ก็จากตอนแรกที่จะ take อยู่ทุกเอ่อแปด week นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นเอ่อ take ทุกๆเก้า week นะครับ ซึ่งจริงๆ ระหว่างที่ผม take มาเนี่ยเอ่อช่วงไอ้ไอ้ตัวฮอร์โมนที่เป็นตัวยาวเนี่ย ผมก็จะสลับไปสลับมาอยู่แล้วนะครับ ประมาณช่วงแปด week บ้างเก้า week บ้างสิบ week บ้างอ่าจริงๆ ส่วนมากจะแปดถึงสิบนะครับเอ่อก็อันนี้จริงๆก็คือจะแล้วแต่คุณหมอเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเวลา take ฮอร์โมนเนี่ยมันจะต้องตรวจเลือดอาจจะทุกเอ่อหกเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แล้วบางทีถ้าคุณหมอเขาเอ่อตรวจแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเอ่อค่าฮอร์โมนมันยังมันก็ยังสูงโอเคอยู่นะ ก็เขาก็จะปรับมาให้ให้แบบว่าเป็นระยะเวลานานขึ้นนะครับ ซึ่งสำหรับตัวผมเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกถึงอะไรที่มันเปลี่ยนหรือแตกต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็เคยได้ยินเหมือนกันว่าบางคนเนี่ยไอ้ถ้าช่วงถ้าเขาค่าค่า test มันต่ำๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีอาการแบบไม่สบายตัวเหนื่อยหรือว่าเอ่ออาจจะเหนื่อยง่ายใช่ไหมครับ หรือว่าอาจจะนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมอะรู้สึกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ไม่ได้ตอบรับกับสิ่งเร้าหรืออะไรที่มันเข้ามากับตัวอย่างรวดเร็วขนาดนั้นอะถึงว่าอย่างจะเป็นตอนอย่างถ้าถ้าย้อนกลับไปดูเห็นจะเห็นนะครับว่าอย่างตอน take ฮอร์โมนแรกๆเนี่ย ผมก็กว่าร่างกายผมจะเปลี่ยนมันก็ใช้เวลาเยอะมากนะครับ แบบไม่ได้เปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆคือแบบ หรือว่าถ้าอย่างเวลาเกิดเวลาผมไปออกกำลังกาย take pre workout อะไรเงี้ย บางคนก็แบบโห take แล้วมันปั๊มมากแบบว่าเล่นดี feel มาก ผมก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้สึกนะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าผมอาจจะเป็นคนมีความความรู้สึกช้าอะไรงี้หรือเปล่า จริงๆมันจะเปลี่ยนแต่ว่าผมไม่ค่อยรู้ก็ได้นะครับ เอ่อ ก็อ่ะผ่านไปเรื่องถัดไปก็เรื่องของอัปเดตเรื่องผมบ้างก็คือ เอ่อ ปีที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันร่วงหรือว่ามันเถิกอะไรขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ก็ <laughs> อีกแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันมันอาจจะเปลี่ยนแล้วว่าผมไม่ค่อยไม่ได้ notice เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวยังไงผมก็กะว่า ช่วงปลายปีนี้นะครับ ผมจะไปทำการปลูกผมและ ก็คือต้องต้อง plan ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะบางทีพอกลับไทยไปเนี่ยเอ่อช่วงปลายปีบางทีผมก็ไปเที่ยวที่อื่นบ้างไปนู่นไปนี่ไม่มีเวลาพักพอก็เลยเลื่อนการเอ่อ เลื่อนการที่ตั้งใจว่าจะปลูกผมมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าปลายปีเนี่ยคิดว่าจะต้องทำสักทีแหละ แล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเกิดคลิปของปีหน้าเราก็จะอาจจะมาอัปเดตกันนะครับ ว่าปลูกผมแล้วเป็นยังไงบ้าง โอเค ถัดไป ก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วครับ ก็ มาอัปเดตเรื่องของหุ่นกันบ้าง ซึ่งอ่ะอันนี้อาจจะเห็นเพราะว่าผมน่าจะขึ้นไว้ใน ตัว title ของคลิป แล้วก็อาจจะขึ้นขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับ ว่าหุ่นปัจจุบันผมเป็นยังไง ก็คือถ้า ถ้าติดตามผมมาเรื่อยๆ ก็จะพอรู้นะครับ ว่าผมออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมอ่ะ มีความแบบว่า จะบ่นทุกทีว่าแบบเฮ้ยหุ่นเรามันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต่มันยังไม่ถึงจุดที่เราแบบพอใจยังไม่เห็น ซิกแพค ยังไม่อะไรสักที แต่ว่าผมรู้สึกว่าปีนี้ในที่สุดผมก็ achieve แบบ body goal ที่ผมแบบ เรียกว่าผมแฮปค่อนข้างแฮปปี้กับมันแล้วนะครับ ก็เออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือ ช่วงประมาณช่วงกลางๆ หรือค่อนๆมาทางปลายปีที่แล้วอ่ะ ผมเลิกผมกลับมา เข้าสู่ช่วงคัดหรือช่วงลดไขมันนะครับ หลังจากที่ผมแบบไม่คุมแคลมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วคราวเนี้ยผมก็ค่อนข้าง เหมือนอาจจะเพราะ มันสวิตช์กลับมาจากช่วงที่ไม่คุมด้วยแล้วกลับมาคุมเลย แล้วก็บวกกับการทั้งออกกำลังกายโฟกัสในเรื่องของการยกน้ำหนักเรื่องอะไรผมมีโค้ชมีอะไรด้วยนะครับ ก็คราวเนี้ยผมก็โฟกัสกับการลดไขมันจน ลดลงมาได้นะครับ จนอยู่ที่เอ่อไปวัดที่ของ DEXA Scan นะครับ อยู่ที่ แปดจุดเก้า ไขมัน body fat อยู่ที่ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ต่ำที่สุดเท่าที่ผมเคยเป็นมานะครับ ก็เอ่อเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมมีเป้าว่าแบบผมอยากลดให้มันต่ำกว่าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำยังไงก็ไม่เคยได้สักที แต่คราวนี้ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมวัดเนี่ย DEXA Scan มันจะ ไม่เหมือนตัว InBody ตามยิมทั่วไปนะครับ เพราะว่าผมอะเคย ไอ้ไอ้ที่ผมบอกว่า แปดจุดเก้า ของ DEXA เนี่ยผมได้ ไปลองเทียบกับ InBody ของที่ยิมเหมือนกัน อันนั้นคือจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างค่อนข้างน้อย แล้วก็ระหว่างที่ ลงเอ่อไอ้ตัวไขมันลงมาถึงเท่าเนี้ย ผมก็พบว่า ร่างกายของผมอ่ะมัน แต่ละวันเนี่ยวันต่อวันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆแล้วแต่อยู่กับที่ผมแบบกินอะไรเข้าไปในวันนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นรูปให้ดูถึงความแตกต่างนะครับอ่าด้านนี้นะครับจะเป็นเอ่อรูปของผมตอนที่ผมรู้สึกว่ามันลีนที่สุดแล้วนะครับก็จะเป็นถ่ายในตอนเช้าเลยแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรนะครับมันก็จะดูแห้งแบบแห้งเลยแล้วก็อาจจะเพราะแสงเพราะอะไรด้วยนะครับซึ่งอ่าเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งนะครับรูปด้านนี้นะครับจะเป็นห่างจากห่างจากรูปด้านนี้แบบไม่เท่าไหร่นะครับแบบระยะเวลาเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นวันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ารูปด้านเนี่ยจะเป็นวันที่ผมเพิ่งเอ่อกลับไทยมาแป๊บเดียวนะครับกลับมาแค่ สองสาม วันนะครับแล้วก็ผมเอ่อกินแบบเรียกว่าหลุดก็ได้กินแบบกินแป้งกินอะไรเยอะมากแล้วก็โปรตีนไม่ถึงนะครับไม่ได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้พักด้วยแต่ว่าแปลกมากว่าอาจจะเพราะพอกินแป้งแป้งบวกน้ำตาลนะครับไอ้กินไอ้ตัวถ้าใครรู้จักซองเซนออนตัวนะครับตัวช็อกโกแลตเมซี่ผมชอบมากกินอันนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เออด้วยอากาศด้วยอะไรด้วยมันก็ทำให้มันดูแบบด้วยแสงด้วยอะไรมั้งครับดูถ้าเทียบแล้วผมว่ากล้ามมันดูแบบฟูๆมากซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมชอบแบบลีนๆมากกว่านะแต่ว่าผมก็ทำให้ผมรู้แล้วแหละว่าเออร่างกายมันแบบเปลี่ยนได้ง่ายมากๆเราแบบไม่ต้องไปพยายามลีนตลอดหรอกเพราะว่ามันสำหรับเบสร่างกายเรามันไม่น่าจะสามารถลีนได้ขนาดนั้นตลอดเวลานะครับเอาแค่เท่าเท่าที่ประมาณเนี้ยมันก็ happy แล้วแต่ว่าอ่ะผมว่าที่น่าสนใจมันคือหลังจากนั้นมากกว่าเพราะหลังจากนั้นอ่ะเออช่วงหลังจากที่ลดไปเรียบร้อยแล้วสุดแล้วเนี่ยปลายปีผมมีกลับไทยแล้วก็ไปญี่ปุ่นใช่ไหมเชื่อไหมว่าสามอาทิตย์อ่ะสามอาทิตย์ที่ผมออกกำลังกายคือน้อยกว่าปกติมากๆแล้วก็กินแบบไม่ได้นับแคลกินแบบกินเยอะอ่ะเพราะว่ากลับไทยกับไทยก็จะกินเรื่อยๆแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าคือผมไม่ได้กินแบบอาหารที่มันอ้วนหรือไม่ healthy ขนาดนั้นนะแต่ว่าผมกินปริมาณเยอะมากๆแล้วผมเป็นคนที่เสียดายอาหารถ้าสมมติแน่นอนว่าถ้าไปกับใครเนี่ยแล้วถ้าคนกินเหลือผมก็จะกินเรียบนะครับซึ่งปรากฏว่ากลับไทยมาสามอาทิตย์เชื่อไหมว่าน้ำหนักนะครับกลับไปชั่งคือเด้งขึ้นมาหกกิโลซึ่งสามเดือนที่ผ่านมาลดหกโลสามอาทิตย์ขึ้นมาหกโลช็อกนิดนึงแต่ว่ามันไม่ใช่ไขมันทั้งหมดนะครับด้วยระยะเวลาที่มันขึ้นมาอย่างรวดเร็วอ่ะเออมันก็มีน้ำหนักน้ำน้ำหนักอะไรด้วยพอหลังจากกลับมาไอ้หกกิโลเนี่ยแค่ประมาณวันสองวันที่กลับมาคุมอ่ะลงมาสองโลซึ่งสองโลเนี่ยแน่นอนว่ามันคือน้ำหนักน้ำล้วนๆแล้วก็หลังจากนั้นคุมมาอีกสักพักประมาณ สองสาม สองสามอาทิตย์อ่ะก็ลงมาอีกสองกิโลนะครับ แต่ว่าอีสองกิโลสุดท้ายเนี่ย ยาก ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ตรงนั้นก็ยังไม่ได้ออกไปหมดนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่า ไม่ต้องเครียดมากก็ได้ แค่อยู่ในช่วงช่วง range เนี่ย มันก็ค่อนข้าง happy แล้ว แล้วก็อ่ะอันที่จริงอีกอย่างก็คือ ตอนแรกผมอ่ะอยากจะ lean มากๆ เพื่อที่น่าจะเคยเห็นบ้างใช่ไหมครับ ว่าช่วงเนี้ยบางทีจะมีพวกดาราที่แบบถ่ายรูปร่างทองร่างอะไร super lean คือผมก็อยากถ่าย body profile อย่างนั้นบ้าง อยากมีรูปอย่างนั้นเก็บไว้เหมือนเป็น achievement ว่าเราเคยทำอะไรสำเร็จนะครับ ซึ่ง แต่ตอนเนี้ยผมก็พอรู้แล้วว่า โอเค ร่างกายแค่ประมาณนี้ก็ได้ แต่ถ้าสมมติเราต้องการ lean ขนาดนั้นเพื่อไปถ่ายรูปบางทีมันมีเทคนิคต่างๆนะครับ ในการที่จะแบบขับน้ำออกไปเพื่อที่จะถ่ายรูปแล้วมันออกมา lean เออเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องว่า หลังจากที่น้ำหนักมันก็ยังไม่ลงไปเต็มที่นะครับ แบบ ที่บอกว่าขึ้นมาอีกสักพักแล้ว แล้วก็ที่กลับมา แล้วก็เอาน้ำหนักออกไปสักพักหนึ่ง ผมมีได้ไปเออ เหมือนเป็น aerial intensive camp นะครับ ก็คือไป เป็นค่ายที่แบบว่าซ้อมการเล่น aerial ที่ผมทำอยู่นะครับ แล้วก็ปลายสัปดาห์นั้นมันจะมีการมี photo shoot ด้วย ซึ่งในเมื่อเรายังไม่ได้ lean กลับไปที่มันเห็น super lean แบบเท่าเดิมนะครับ แต่ผมก็ วันนั้นที่ต้องไป photo shoot ผมก็คิดแล้วว่า เดี๋ยวจะลอง ถอด topless ถอดเสื้อเพื่อจะถ่ายรูปนะครับ ก็ระหว่างวันนั้นผมก็แค่ เออ ไม่กินอาหารแบบตอนกลางวันหรือแล้วกินน้ำน้อยหน่อยเพื่อที่ร่างกายมันจะไม่ได้ดูบวมนะครับ แล้วก็พอไปถ่ายรูปก็จะอ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ขึ้นรูปขึ้นมาออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ร่างกายที่ผม lean สุดที่มันมันขึ้นมาแล้วนิดนึง แต่สังเกตได้ว่าจาก ท่วงท่าหรือแบบ ท่าทางท่า action ต่างๆนะครับ มันก็ทำให้ เอ่อกล้ามเนื้อของเรามันดูแบบ ดูเป็นมิติดูสมส่วน แล้วก็ ดูผมว่าผมก็พอใจกับรูปที่ออกมา มากๆนะครับ เลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ต้องแบบพยายาม lean ไปมากๆก็ได้เอาแค่ที่เรา happy เท่านี้ก็โอเคแล้ว เพราะว่าอีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คืออันการถ่ายรูปครั้งเนี้ยมันเป็นเรียกว่าครั้งแรกเลยก็ได้นะครับ ที่ผมแบบ มั่นใจกับตัวเอง มั่นใจกับรูปร่างตัวเอง พอที่จะ ถอดเสื้อถ่ายรูปนะครับ ซึ่งพอก่อนหน้าเนี่ยผมเป็นคนแบบ ค่อนข้างขี้อาย แล้วก็แบบไม่มั่นใจหุ่นตัวเองมากๆ แบบไม่กล้าให้คนอื่น ไม่กล้าที่จะถอดเสื้ออยู่ออกไปข้างนอกหรืออะไรนะครับ เพราะรู้สึกว่ายังมีพุงยังมีอะไร แต่ว่าพอ สามารถถอดเสื้อถ่ายรูปได้ผมก็รู้สึกเฮ้ยอันเนี้ยผมแบบ Achieve แล้วแหละ happy แล้วแหละ กับที่ผมก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ซึ่ง <laughs> ใช้เวลานานมากนะครับ take มากี่ปีแล้วออกกำลังกายมากี่ปีแล้ว กว่าที่จะกล้าออกมาถ่ายถ่ายถ่ายรูปแบบนี้นะครับ ก็ยังไงต่อจากนี้นะครับ ผมก็คิดว่าอ่าปีปีต่อๆไปไม่รู้เป็นยังไงแต่ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้โฟกัสกับการที่จะต้อง lean ตลอดเวลา เพราะจริงๆผมอะ happy happy กับหุ่นที่เป็นตอนนี้ก็คงจะไปโฟกัสที่การ maintain มากกว่า แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องเอ่อ skill ต่างๆ ของการออกกำลังกายมากกว่านะครับ ก็ยังไงเอ่อปีนี้ก็คงมีอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับ ไม่แน่เดี๋ยวปีถัดๆไปดูก่อนผมอาจจะตอนนี้เริ่มเริ่มกล้าที่จะออกมาอัปเดตหุ่นแล้วก็อาจจะอัปเดตให้ดูเป็นรายปีก็ได้เพื่อจะเหมือนสร้าง accountability ของตัวเองนะครับว่าเอออย่างน้อยเราต้องคุมทุกๆปีให้หุ่นมันไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมนะ อย่างน้อยหุ่นให้คุมประมาณเนี้ยได้ประมาณนั้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีปีหน้าครับ สวัสดีครับ